วันใหม่จะมาโชว์วีรกรรม เล่นจักรยานขาไถ
ขี่ ดูก็
แบบนี้ มาดูกันจะเล่นยังไง
เอ
ไปกันต่อ
ไปเอา
แป๊บนึงนะทุกคนรถมา อ่ะโอเคเข้าร้านเลย แป๊บนึงนะ
อ่า
แก้วเหลียงสองห่อ
ยาย ยายโน
นี่
โอ้โห พยานเนี้ย
ดูตาดูวันใหม่เล่น เล่นจักรยานขาไถแบบใหม่
ยังรอที่เฮีย
ยกล้อโชว์ตาสิ
โอ้โห
เอา ยกล้อโชว์ตาหน่อย
เท่าไหร่กันเนี่ย
เอาให้ตาไปให้กวินเล่นไหมเนี่ย
กินก็ต้องไหวเนาะ
นี่
โอ้ ทางแก่
ทุกคนดู
เหมือนเม็ดข่าวตา
วันใหม่เร็ว
ยาย น้ำมัมอย่างบ่ เดี๋ยวไปจะเห็นนะแต่
ยายไปไหนมา
ไม่อยากมา ไปนี่ไปหาเขาเขาก่อน
เอามาใหม่โชว์เร็วๆ แม่ไลฟ์สดอยู่เนี่ย
อย่าอัน
เอาเร็วๆขี่รถยายเหรอ
อย่าบักเละ แล้วอีกรถหนึ่งบ้านนะก็
เอาโชว์สิ โชว์สิ
น้ำเนี่ยสองส้มเนี่ยหนึ่ง
ดูนะตาจะโชว์ขี่จักรยานไฟฟ้าให้ดู
โอ้โหเดี๋ยวตาลีก่อน
เอาดิ
ตาลี
ตากลัวแล้ว เอาไปรอบนึง
แต่พ่อพี่เลยนะ
เอาไปเลยโชว์
เอาโสดดีเอาเลยเอาเลยเอาที่ตามเอาที่สบายใจเออ
ว้าว อย่าไปไกลนะ เอาขี่ได้เสยเลย
เก่งว่ะโอ้พี่เฟรมเดินก็ลำบากจังพี่เฟรม
พอแค่นี้กลัวรถมา
เดินก็อย่างเดียว
มาเอา
เอาตั้งขาตั้งเลย
เก่งว่ะเก่งคักๆนั่นแต่ว่าเก่งแน่นอน โอ้ถึงให้มาเบิ่งรถอย่างนี้เราก็ไปซื้อ
ข้างหลังสิ
โอ้ยนั่นติตาไปเฮ็ดหนึ่งเจ็ดอยู่นะทางเอ้ยไปเฮ็ดหนึ่งสอง เฮ็ดหนึ่งหกกับบัน เลขรถเนาะเลขรถอัน
ได้ไหม
ตามศพนะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวแม่ช่วย
736
หนึ่งสองสาม เอ้ยโอ้ยไม่ไหวหนึ่งสองสาม
เฮ็ดนะ
โอเค
รู้แต่ว่าใจรถแค่36แล้วก็มีคอเบิ่งจาก
เอามา
ซื้อแต่ไห้ซื้อได้จ้ะ
โชว์จักรยานขาไทยต่อ
เอาพอแล้วยังพอแล้วยายเอ้ยยายจะไปแล้วนะ
พอแล้วพอแล้ว
อาจารย์ค่ะอาจารย์อันของบ้านไหนอีกอะ
นี่ฉันต้อง
จริงใช่ไหม
นี่ฉันต้องตามเธอใช่ไหมวัน
จริงให้จังได้ปะ
ขึ้นโดน แบบใหม่
อย่าเต้นไปเลี้ยวแล้วนะ
ไปละ บ๊ายบาย
อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะมาดิ
หนุ่มไปหนุ่มป้าหนุ่มไปหนุ่มป้า
รถมา
รถรถรถมาเด่น
รถมานะ หลบรถก่อน
ปึ๊บ โชว์รถก่อน
อ่ะ
รถมารถมา
โชว์รถ
โชว์รถนะเอาโชว์รถมาโชว์สิ รถ modify มาจากอะไร
จากเหล็ก
หืม
จากเหล็ก